วันนี้เราตั้งต้นไว้ว่าเรื่องหลังพระสมเด็จนะครับ หลังพระสมเด็จเนี่ย โดยปกติแล้ว ตั้งแต่ผมเรียนรู้มานะ เห็นมาก็จะเห็นเป็นหลังเรียบธรรมดา แล้วมันก็จะมีอีกพิมพ์หนึ่งก็คือประเภทพระสมเด็จสองหน้า นะครับพระสมเด็จสองหน้ามี หน้าหนึ่งกับอีกหน้าหนึ่งจะไม่เหมือนกันบางทีเป็นคนละพิมพ์นะครับ อันนี้ อันนั้นเป็นเป็นของท่านแท้ๆก็ต้องแยกแยกให้ออกนะครับแต่ช่วงหลังก็มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์ใหญ่จริงๆที่ที่ผมเห็นมา จะมีพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่สมมตินะครับ ด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็นพิมพ์ฐานแซมหรืออาจจะเป็นพิมพ์ปกโพ อะไรแบบนี้ นะครับก็ ในสมัยก่อนเนี่ยมีครับท่านสร้างท่านสร้างเอาไว้ก็มีมีทางพิสูจน์ได้ เราก็จะสามารถอนุรักษ์ได้ สาเหตุที่ท่านทำไว้แบบนั้นน่ะ ก็เพื่อว่าจะยืนยันว่าถ้าพิมพ์ข้างหน้าถ้าคุณคุณมั่นใจว่าเป็นของท่านได้สามารถนำพิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นพระของท่าน ด้านหลังที่เป็นพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งที่บอกผมบอกว่าเป็นพิมพ์ปกโพหรือว่าฐานแซมปกโพหรือว่าพิมพ์เกศโบตูมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปกโพก็ดีหรือว่าพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ อันนั้นแหละแสดงว่าท่านก็ได้สร้างพิมพ์นั้นเอาไว้ด้วยปกตินี้เราไม่เห็นพิมพ์เหล่านี้นะครับ ยากจำนวนพิมพ์ก็คงไม่เยอะมาก แต่ที่ผมเห็นปลอมก็คือมี เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งสองหน้าเลย ซึ่งแล้วก็เป็นพิมพ์โรงงานทั้งสองหน้าเลยด้วยก็โอเคมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนสมาชิกใหม่ที่ยังไม่เคยเข้ามานะครับ มีอะไรคำถามก็ถามกัน หลัง หลังหลังพระประหลาดประหลาดเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับ ทีนี้ อย่าง อย่างอะไรอ่ะอย่างพิมพ์ ที่เป็นหลังภาษาจีนนะ เดี๋ยวก็คงมีคนถามอ่ะ พิมพ์พิมพ์ภาษาจีนหลังภาษาจีนก็ทำเลียนแบบให้เหมือนกับพิมพ์สมเด็จอรหัง ก็คือมีการ กดภาษาจีนเข้าไปข้างหลังนะครับ ไอ้พิมพ์แบบนี้ เพิ่งเห็น นะผมเพิ่งเห็นเมื่อปีที่แล้ว ปีสองปีที่ผ่านมานี่เอง ทำไมมีพิมพ์ภาษาจีนสมเด็จท่านทำเพื่ออะไรมันไม่มีเหตุและผลที่ท่านจะทำแบบนั้นไม่ได้เป็นคำกล่าวไม่ได้เป็นอะไรที่จะ สื่อถึงอะไรเลยนอกจากว่า จะหลอกลวงกันหรือเปล่านะเป็นหลอกลวงพวก นักทัวร์ คนจีนที่ชอบ พระเครื่องพระสมเด็จหลอกเขาว่าโอเคอันนี้เป็นของสมเด็จพุทธาจารย์โต ก็แค่นั้นเขียนเขียนเป็นภาษาจีน อะไรนะอะไรไต่ ไต่เหล่าซืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอาจารย์ใหญ่ก็หมายถึงว่าสมเด็จพุทธาจารย์โต อันนี้อันนี้พระปลอมนะครับ ปลอมดูง่าย นะครับ อันนี้เพื่อเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวจีนก็ดีหรือว่าคนจีนก็ดีที่ชอบพระเครื่องแล้วก็ให้เขาหลงทาง เพื่อเช่าหาสะสมนะครับ จะได้มีเรื่องพูดนะจริงมันไม่มีเหตุผลอะไรที่สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านจะต้องไปเขียนอย่างนั้นมันไม่ใช่ธรรมะธรรมโมอะไรที่จะต้องไปสั่งสอนเพื่อจะอวดศักดาว่าตัวเองสร้างพระองค์นี้ขึ้นมา เป็นเป็นท่านเองอะไรอย่างนี้ เราให้เราคิด ในกรณีของสมเด็จอรหังเป็นข้อยกเว้นอันนั้นน่ะ ความหมายนั้นน่ะมันก็มีความหมายของของเขาอยู่ถูกไหม อันนั้นน่ะสมควรอยู่เพราะเป็นคำพระนะ แล้วก็เราจะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยจะมีการปลอมแปลงเป็นหลังลายกระหนกเป็นหลังอะไรเต็มไปหมดเลย นะไอ้พวกนี้ปลอมแปลงนะครับเพราะว่าผมอยู่ในวงการผมเห็นภาพมาเยอะผมไม่เคยเห็นหลังลายพวกนี้เลย แต่ประเด็นสำคัญแรกอ่ะก็คือ สมมุติว่าเราเราไม่เคยเห็นเลย หลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวก็มึงไม่เคยเห็นนะมึงจะไปตัดสินว่าเขาปลอมได้ไง คือประการแรกอะนะครับมันไม่เคยปรากฏมาก่อนหน้านี้นะเพิ่งมาปรากฏเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย พวกหลังลายผ้าหลังลายกระหนกอะไรพวกนี้ มันตลก ภาพปลอมทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าประเด็นแรกเราไม่ต้องไปดูหรอกว่าเป็นหลังลายผ้าหรือหลังลายกระหนกเราดูเบื้องต้นว่าพระแท้หรือเปล่าถ้าไม่แท้ก็คือไม่แท้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปนั่งพิจารณาอะไรให้มากมายเหมือนกับอย่างที่ผมมักมักจะบอกเพื่อนๆเสมอๆนะครับ เรื่องเรื่องในเรื่องเรื่องเหล่านี้คือเบื้องต้นน่ะเราต้องต้องพิจารณาว่าพระองค์นั้นแท้ให้ได้ก่อน นะ มีคุณสมบัติอะไรมีลักษณะยังไงที่ทำให้พระนั้นแท้คือถ้าไม่แท้แล้วเนี่ยต่อให้มันเป็นลักษณะยังไงจะมีหลังอะไรปรากฏขึ้นมาเนี่ย นะก็ก็ไม่แท้แล้ว หรือถ้าแท้ก็เป็นยุคหลังแล้วสร้างด้วยเครื่องจักรแล้ว อย่างเมื่อเมื่อวานนี้ผมเจอคำถามเรื่อง ตราแผ่นดินนะครับ คือ มันถ้าแท้มันก็เป็นพระยุคหลังแล้วมันไม่ทันท่านสร้างอยู่แล้ว อันนี้อาจจะเป็นพวกพระเกจิ ซึ่งสามารถสร้างได้ก็ไม่รู้เจตนาของท่าน หรือว่าอาจจะเป็นพระปลอมเก๊เก่าก็ก็ได้ เพราะว่าบางทีอ่ะมันขาดคุณสมบัติขาดลักษณะที่ดีในการเป็นพระแท้หรือว่าเป็นแค่พระเกจิแล้วก็ไม่ไม่ทันอยู่แล้วหรือหลังที่หรือหลังพระที่เป็นรูปเจดีย์นะแล้วก็ปั๊มเป็นรูปเจดีย์ลอยๆ เป็นนูนขึ้นมาไอ้เป็นแบบ ลึกลงไปเป็นรูปเจดีย์เลยนะอันนั้นก็ไม่ทันอยู่แล้วนะเพราะท่านไม่ได้ทำไว้ นะ บางทีอ่ะเราเราก็บอกว่าเรียกสมเด็จสมเด็จทุกคนก็เรียกสมเด็จอยู่แล้วแต่แท้หรือปลอมเนี่ย มันต้องใช้ความเชี่ยวชาญชำนาญการในการแยกแยะนะ อันนี้ก็เลยบอกให้รู้กันหลังเหรียญ อะไรพวกเนี้ยหลังเป็น อะไรนะพระรอด เล็กๆหรือหลังอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราไม่สกัดไว้วันหลังมันก็จะมีหลังพวกนี้ออกมาอีกเยอะแยะ นะแล้วก็มาเสแสร้งแสดงให้เป็นพระสมเด็จถึงยกท่านสร้างเอาไว้ นะ